สวัสดีครับพบกับช่อง พลายทองคูณนะครับผม นี่ก็ได้รถ ดินมาเทให้นะครับผม นี่ได้สามกองนะครับจะเอาหกกองนะครับผม เอาไว้ให้เขาเล่นนะครับคลายเครียดคนทั้งหลักนอกแล้วก็หลักในนะครับ เอาไว้ให้เขาเล่นนะครับผมคลายเครียดนะครับ รออีกนะครับผมรออีกสาม คันนะครับรออีกสามคิวนะครับผม
เลขเดียวนึงมันบ่บาเป้
โอ้โหแนวรักกิน
มาบาเป้
ดิน กล้องใหญ่นะครับผม
น่าจะเลขเดียวนึง
เล่นดินสบายแล้วครับผม มาเล่นคลายเครียดนะครับ แมวรักนี่ฮาเดอร์ ดินก้อนใหญ่ๆเล่นนะครับผม เล่นแบบคลายเครียดนะครับผมคลายเครียดเขานะครับ กับปลาแพรนะครับผม
ฟ้าปอ
มันเอาไปทำอะไร
เฮ้ย
ไปหยอกน้องอาร์ตหนึ่ง
โดนยาใส่อ่ะ ไปเล่นดินมันไป ดินนี่ ไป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 เล่นดิน
มาเลยเมยเลยมาเลยเมย
เดี๋ยวเล่นดินจะได้กินยา
โยนของใส่น้องอาร์ต
เออ เจ็บ ถอยไปเลย ถอยไปถอย เอาไอ้
เอาไว้ล้างเร็ว
ฮาวฮาว
ตามตามครับตาม
โอ้โอ้โอ้เยี่ยม ขี้เล่นนะครับขี้เล่น
กลัวน้องอาร์ตนะครับผม
ไปหยอกยังเขา มามาออกมาออกมา
โอกาส
อาออกมา
เอาตัวไหน สวัสดีครับ
นี่ผม
ช่องไฟ
โอ้โห
นะครับ
โอ้ โอ้
อันนี้ก็ได้กล้อง
หนูเล่นครับ
ฮะ สุดยอดเลย
ขี้เล่นนะครับอันนี้ขี้เล่นนี่อยู่
ยอดนะครับ
ทั้งเนี้ยเบอร์สัตว์ อู้อ้วนยองไง
ยอดนะครับโอ้โห
อันนี้ก็
ยอดมากเลยนะครับผม
ไก่เขาหลายไก่ไก่ให้เด็กไก่
เจ๊ไก่แต่เนาะ
มาแผ่นแมวรักนี่หาเล่น ทิ้งกองใหญ่ๆนะเล่นเขาเล่นให้เขาเล่นคลายเครียดนะครับผม
ใช่
เล่นแล้วก็หยุดเล่นเล่นแล้วก็เล่นแล้วก็หยุดครับ
ขี้เล่นนะครับขี้เล่น
ไอ้ยมวย
อะไรนะ
ไอ้ยมวย อ่ะทำไม เฮ้
เอ
เออ หันมาขอบคุณ
เต็มเต็มไปเตย
หันมาขอบคุณ
กบได้ได้แล้วมั้ง
ยังวะ
เออ
สลับขาหลังเออเอ้ยถึงพี่เตย เอ้ย
เล่นแรงครับแมวรักนี่
ส่วนเหมือนทองคูณเลยครับ ทองคูณนะครับ
ไม่ต้องห่วงว่าทองคูณแทนใครครับทองคูณแทนแม่ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาเมย ไอ้บ้าเมย ไอ้ยเมย
ดีบอล
เออ ชนเสา
พอแล้ว เล่นดิ้นนี่ไหม
ชน
เออเล่น
ชนเสาเล่นเมื่อกี้
บัฟเฟ่ไม่เล่นนะ บัฟเฟ่กินอย่างเดียวนะครับ ชอบกินนะครับ แม่เราก็ชอบเล่นนะครับผม
ไปมาพี่กับน้องหยอกกันแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
จะไปเตะดูลูกลง
มาแล้วครับ
นอนเลย
ครับเอาแล้วครับ โอ้ ฮารุมัน
ฮานุมานฮานุมานผู้ฝุ่น
<laughs> กระบะคุฝุ่นครับ โอ้โห
โอ้
ดินไงงุ้ม
พี่เตย โอ
อื้อหือ้ ดูขาหลังนี่ไปอันตรายมากนะครับผม
โบ เวลาเวลาเวลาเตะดินกับเตะใส่พี่เตยกับทายเตะพี่เตย ว่าไงว่าไงไม่ดังว่าไงไม่ดังครับ
ฮารุมันคุฝุ่น หยุดเล่นแล้วครับไม่เอาละไม่เอาเมย
เหนื่อยแล้ว
เอาเมย
น่าจะเหนื่อยน่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ
มาเมย มาเมยเออมาละมาละมาละ
น่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วครับ
เออ เอาอย่าเมย
อื้อ อื้อหนีหนีก่อนนะครับ
เอาละครับเอาละครับโอ้โห
ขนาดขนาด
เอาเมย
เรา
เอาเมย เออมาครับ
เกือบเศร้านะครับ
โอ้โหครับ
อือ อยากให้
ทำไม ถ้าโดนเสาถ้าโซ่โซ่ยาวขนาดนี้จะทำยังไงโอ้โห้
มีตีได้ โอ
เอายังไงครับผมต้องโซ่ยาวกว่านี้ใช่เขาจะพังคอกเลยเหรอครับ <laughs> โอ้โห
โอ้
เตะเสาแล้ว โอ้โห
โอ้กองนี้เละเลยนะครับวันนี้
กองนี้ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงครับกองนี้ครับผม
เทเต็ม ไม่ถึงชั่วโมงนะครับเพิ่งมาเทเมื่อกี้ประมาณสิบกว่านาที อือ อือก้อนใหญ่ เตะก้อนใหญ่เลย เฮ้ยพี่เต้พี่เต้ก้อนใหญ่
ดิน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 กล้องนั้นอันตรายครับ
ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่นะ
ก้อนใหญ่หนึ่ง เสียวเสียว
น่าจะกองนี้ไม่ได้นอนนะครับก็ครับ
เล่นเต็มที่แล้วครับผม หมดหมดแล้ว โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
ประมาณฝุ่นนะครับ เอาไหม เออมีสนเสา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สวยมาก
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว ชนะแล้ว
เสาเบแล้วเสาเบแล้ว มาเร็วมาเล่นดินนี่เร็ว เออไอ้สี่เด็กงาม
เออ ชนะแล้วชนะแล้วเสาแพ้แล้ว
นี่เร็ว
เสียงทางนู้นมาเสริมครับ ทำให้อาการขึ้นครับผมทำให้ของขึ้น
อาการหนักนะครับแม่แม่ดอกรักครับ
อาการทางนู้นมาแล้วตอนตอนทำให้ไม่เรารักของขึ้นนะครับผม ขึ้นไปต่อแล้วครับ
อาการหนักนะครับวันนี้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เบรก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 
ใจเย็นอย่าโยนอย่าโยนกดใจนะครับกด
เมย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 
วิ่งหนีซะนะครับรถตาม
เมย เมย
พอแล้วอย่า
จะโยนดินใส่นะครับต้องหลบก่อนนะครับ โอ้โห
เอ้ยโยนใส่เจ้าของ
ว่าแต่โยนมา หาผม
พี่เต้ยพี่เต้ยก้อนนี้พอนี่เด้อ
ดิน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  ดินดินก้อนนี้อันตรายมากครับ
ก้อนนี้ไม่แน่เอ้ยถ้าหลุดมือนะพี่เต้ยน่าจะหัวแตก
โอ้โห โอ้โห
เดิมๆนะครับเมื่อกี้
เต็มหัวเลย
เดิมๆนะครับ เอ้ย
โอ้โอ้โห
พอแล้ว อย่าเด้อเลยนี่ พี่เต้ยไปแล้วครับเมื่อกี้
เมย หนูเขาหยอกกันแล้วครับผมพี่กับน้อง
อย่าอย่าเลยนะคาเลมาเดียวตังคนตังไปเลย
เอาเมย เอาเลยเมย แม่รักแม่แม่ป้าแพรไปแล้วครับผม
ประเภทนี้
ได้ได้อีกสักแป๊บแม่รักก็จะมาทางนี้ครับดูครับ
ประเภทนี้นะครับผม
เออเออเออ โอ้เสียงมา
เดี๋ยวคนนะครับ
เสียงแล้ว เสียง ป้าแพรต่อไปป้าแพรเล่นนะครับ
คลายเครียดนะ
โอ้โห เสียงอะ เสียงสิบล้อครับ
พอพอพอ เก็บหาอะไรเนี่ย
เจ้าหยามันหาวใส่ ถ้าคุณไปยังถ้าคุณอยู่
อาการของขึ้นนะครับ
พอแล้ว
โอ้โห
ตาไก่ตาลา
ดูยอครับยอแล้วครับ นู่นทางนู้น เหนื่อยแล้วทางนู้นเหนื่อยทางนี้ยังไม่เหนื่อยครับ
ลาละ
ประเภทต่อไปประเภทเล่นนะครับ เฮ้ย
เศร้าเศร้าเศร้า
พอละพอละพอละยอมละยอมแพ้ยอมแพ้
สวัสดีจ้ามัน เอาได้นี่
พอแล้วโดยโดย
ประแพ้ เกิดอาการ ไม่กล้าปล่อยเลยครับ ถ้าปล่อยนี่จับไม่ได้เลยครับผม <laughs> มาแพ้นี่อันตรายมากครับ ต่อไปแม่เราตอนนี้รอบนี้ป้าแพ้เลยนะครับ โอ้ โอ้ อ่าผมไลฟ์สดใช้คลิปวันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม ใครใช้คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดติดตามผมช่อง พลายทองคูณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับ